สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำในการสร้างฟอร์มนะครับโดยเฉพาะบางโรงเรียนนะครับที่คุณครูต้องการรับสมัครชุมนุมหรือว่าสมัครเข้าเรียนรายวิชาและก็ต้องการที่จะจำกัดจำนวนของนักเรียนนะครับอย่างเช่นชุมนุม1ชุมนุมนะครับรับนักเรียนไม่เกิน20คนอย่างเงี้ย ถ้านักเรียนสมัครเกินแล้วก็ไม่ให้มันรับเนี่ยเราจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการทำฟอร์มกันนะครับอันดับแรกก็จะเปิด Google ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ไปที่ Google Drive นะครับ เสร็จแล้วนะครับมาที่เมนูใหม่ตรงนี้นะครับ ไปที่เพิ่มเติมครับ แล้วก็คลิกที่ Google Form นะครับ เพื่อทำการสร้างฟอร์มรับสมัครนะครับนักเรียนเข้าชุมนุมของเรานะครับ ทีนี้นะครับแนะนำว่า1ฟอร์มต่อ1ชุมนุมนะครับเพราะฉะนั้นมี10ชุมนุมก็ต้องสร้าง10ฟอร์มนะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับสร้างฟอร์มต้นฉบับไว้ก่อนนะครับส่วนฟอร์มชุมนุมอื่นๆเราก็ค่อยทำสำเนาแล้วก็เปลี่ยนชื่อฟอร์มเอานะครับ ในที่นี้นะครับสมมุติว่าจะทำฟอร์มสมัครนะครับ ฟอร์ม สมัคร ชุมนุมคอมพิวเตอร์กันแล้วกันนะครับ คอมพิวเตอร์นะครับพิมพ์ชื่อฟอร์มเสร็จเราก็มาคลิกตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับเพื่อให้บันทึกเป็นชื่อไฟล์กับชื่อฟอร์มคือชื่อเดียวกันนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มา เลือกตรงคำถามไม่ระบุชื่อนะครับว่าเราจะให้นักเรียนกรอกอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับเราจะให้นักเรียนกรอกชื่อนะครับกับสกุลของนักเรียนนะครับ ชื่อสกุลจากนั้นชนิดนะครับของข้อมูลที่ให้กรอกนะครับ ก็ให้เลือกเป็นคำตอบสั้นนะครับ แล้วก็มาระบุตรงนี้นะครับคลิกลงไปจำเป็นต้องกรอกนะครับ เสร็จแล้วข้อมูลอันที่2นะครับที่เราจะให้นักเรียนกรอกก็คือทำสำเนา ข้อมูลมาเลยนะครับ ก็คือชั้นนะครับเขาอยู่ชั้นไหนนะครับ ระดับชั้น ระดับชั้นนะครับ จากนั้นระดับชั้นเนี่ยนะครับม.1 ถึงม.6 นะครับเราก็อาจจะเปลี่ยนหลายตัวเลือกตัวนี้นะครับเป็นเลื่อนลงก็ได้นะครับหรือจะใช้แบบหลายตัวเลือกเหมือนกขคงนี้ก็ได้นะครับให้เขาเลือกเอานะครับ ถ้าเป็นแบบตัวเลือกเราก็พิมพ์ไปเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นม.1 นะครับพิมพ์ลงไป ม.2 นักเรียนอยู่ชั้นไหนนะครับม.3 นะครับม.4 กรณีที่นะครับรับหมดตั้งแต่ม.ต้น ไม่แยกม.ต้นม.ปลายก็ต้องทำแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเลือกเฉพาะม.ต้นก็พิมพ์แค่ม.1 ม.2 ม.3 นี้ครับหรือว่าเลือกเฉพาะม.ปลายก็ม.4 ม.5 ม.6 นะครับ นี้จะเป็นชุมนุมที่รับตั้งแต่ม.ต้นถึงม.ปลายเลยนะครับทั้ง 6 ระดับอย่างนี้ จากนั้นข้อมูลที่3นะครับที่คุณครูอยากให้นักเรียนกรอกนะครับแล้วก็ทำสำเนามาอีกก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนเป็น ห้องนะครับม.1 ห้องไหนนะครับ จากนั้นเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับอยู่ห้อง1นะครับนักเรียนอยู่ห้อง 1 หรือว่าอยู่ห้อง 2 หรือว่านักเรียนอยู่ห้อง3นะครับนักเรียนอยู่ห้อง 4 หรือนักเรียนหรือว่านักเรียนอยู่ห้อง5นะครับสมมติว่ามีแค่5ระดับ หรือว่า5สมมติว่านักเรียนมีแค่5ห้องนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ เราก็ลบทิ้ง นี่ครับ เมื่อเรานะครับสร้างฟอร์มแบบนี้เสร็จแล้วนะครับมีชื่อระดับชั้นแล้วก็ห้องนะครับ เราก็จะมากำหนดนะครับว่า เวลาผู้เรียนนะครับ สมัครชุมนุมเข้ามานะครับ เราจะรับกี่คนถ้าเกินแล้วสมัครไม่ได้ทำยังไงนะครับมาที่เครื่องมือตัวนี้นะครับ คลิกไปที่เครื่องมือเพิ่มเติมนะครับหรือว่าเมนูเพิ่มเติม3จุดตรงนี้ แล้วมาที่ส่วนเสริมนะครับตรงนี้เราเรียกว่าส่วนเสริมคลิกเข้าไป จากนั้นนะครับในตรงส่วนเสริมนี้ให้เราพิมพ์ค้นหานะครับ ชื่อฟอร์ม พิมพ์ว่า form form นะครับแล้วก็วรรค limiter limiter นะครับกด enter 1 ครั้งเพื่อค้นหานะครับแล้วก็จะเจอละ form limiter นะครับ จากนั้นคลิกที่บวกฟรี 1 ครั้งนะครับเพื่อทำการติดตั้ง แล้วก็จะมีหน้าต่างเล็กๆขึ้นมาแบบนี้นะครับว่าเลือกใช้บัญชีอะไรนะครับแล้วก็คลิก ชื่ออีเมลของเราเข้าไปนะครับ เลื่อนหน้าจอมาล่างสุดแล้วก็คลิกที่อนุญาตใช้ส่วนเสริมนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อทำการติดตั้งฟอร์มนะครับเรียบร้อยนะครับมันจะขึ้นหน้าต่างขึ้นมาตรงนี้นะครับเราก็กดปุ่มรับทราบนะครับรับทราบว่ามีส่วนเสริมติดตั้งตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ก็จะมีนะครับหน้าต่างขวามือขึ้นมาแบบนี้นะครับ Form Limiter จากนั้นตรง Select นี้ครับให้เราคลิกขึ้นมานะครับ เราจะมาเลือกว่าเราจะจำกัดวันหรือว่าเวลานะครับหรือว่า จำกัดเรื่องของจำนวนนะครับ ของผู้สมัครเข้ามานะครับชุมนุมเรา หรือนะครับ Spreadsheet Cell Value นะครับในที่นี้เราต้องการ จำนวนนะครับเราต้องการจำนวนว่า ไม่เกินกี่คนชุมนุมเรานะครับให้เรามาเลือกตัว number of form response ตรงนี้นะครับคลิกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับ when response are greater than หมายความว่า เราจะให้มันหยุดนะครับรับสมัครหรือว่าหยุดไม่ให้กรอกสมัครได้เนี่ยกี่คนนะครับ greater than ก็คือถ้าเราบอกว่า 20 คน ถ้าต้องการรับ 20 คน เราก็จะต้องระบุเลขตัวนี้เป็น 19 นะครับ ถ้าต้องการรับสมัคร 25 คนก็ต้องกรอกเลขตัวนี้เป็น 24ก็คือลดลงมา 1 นั่นเองนะครับ หรือถ้าต้องการสมัคร 30 ก็เลขตัวนี้ก็ต้องกรอกแค่ 29 นะครับ สมมุติว่าเพื่อความรวดเร็วในการยกตัวอย่างนะครับ ผมต้องการแค่ สัก 5 คนนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้องระบุเลขตัวนี้เป็นเลข 4 นั่นเองนะครับ ไม่ให้เกิน 5 ตัวนี้เราก็ใส่ 4 นะครับ จากนั้นกดปุ่ม Save ครับ กดปุ่ม Save ลงไป ทีนี้นะครับเราก็จะมาทดสอบดูนะครับว่าเมื่อครบ 5 คนมันจะหยุดรับสมัครจริงหรือไม่นะครับ เราก็มาทดสอบโดยการคลิกที่แสดงตัวอย่างนะครับ แล้วก็มาเริ่มกรอกข้อมูลคนแรกลงไปนะครับคนแรกชื่อกอไก่นะครับ ระดับชั้นม.1 นะครับ ห้อง 1 กดปุ่มส่งครับเรียบร้อยคนที่1นะครับ คนที่2นะครับลองกรอกดู ขอไข่นะครับ เด็กชายขอไข่มาแล้วนะครับม.2 นะครับ แล้วก็อยู่ห้อง 2 กดส่ง สองคนละ คนที่ 3 มาครับ เด็กชายคอควายนะครับ อยู่ม.3 เลขที่3นะครับ กดส่ง ต่อไปนะครับ คนที่4ครับ เด็กชายงองูนะครับ อยู่ม.4 เลขที่ 4 กดส่ง จากนั้นคนที่ 5 คนสุดท้ายนะครับ เด็กชายจอจานนะครับ เด็กชายจอจาน อยู่ม.5 นะครับ เลขที่ 5 กดส่ง ทีนี้นะครับพอคนสุดท้ายนะครับหมายถึงว่าตอนนี้มันน่าจะปิดรับสมัครแล้วนะครับ พอคนสุดท้ายมากรอกนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ พอจะมากรอกคนสุดท้ายก็จะขึ้นเลยว่า ฟอร์มเนี้ยนะครับ ไม่สามารถที่จะกรอกได้อีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คุณก็จะต้องไปสมัครชุมนุมใหม่นะครับ เพราะว่าชุมนุมนี้เต็มแล้ว 5 คนนะครับ ทีนี้เราในฐานะที่เป็นผู้ดูแลระบบนะครับ มันก็จะส่งอีเมลนะครับ มันก็จะส่งอีเมลมาหาเรานะครับ ว่าตอนนี้ฟอร์มนั้นเต็มแล้วนะครับ มันก็จะบอกว่าฟอร์มสมัครชุมนุมคอมตัวนี้ limit เรียบร้อยนะครับแล้วก็ รับทราบนะครับพอรับทราบเราลองมาตรวจฟอร์มของเรานะครับคลิกที่รวบรวมการ ตอบกลับก็ได้นะครับแล้วก็มาเช็คตรงนี้นะครับการตอบกลับนะครับตรงนี้เราจะเห็นว่า สมัครได้5คนนะครับตอบกลับมา5คนถ้าเราคลิกตรงนี้เข้าไปดูนะครับจะเห็นว่าตอนนี้ ไม่เปิดรับคำตอบแล้วนะครับไม่เปิดรับคำตอบแล้ว ก็จะมีคำตอบอยู่5ข้อก็หมายความว่ามีคนสมัครมาแค่5คนนะครับตามที่เราจำกัดจำนวนไว้นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นระดับชั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นจำนวนห้องนะครับก็สรุปเป็นกราฟให้เรานะครับในส่วนของเราเราก็เปิดชีตตัวนี้ขึ้นมานะครับสร้างสเปรดชีตขึ้นมา แล้วก็กดปุ่มสร้างนะครับเราก็จะเอาจำนวนนักเรียนที่สมัครเข้าไปใช้ประโยชน์ ในเรื่องของรายชื่อชุมนุมนะครับว่ามีใครบ้างนะครับอยู่ชั้นไหนห้องไหนนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับในการทำฟอร์มนะครับที่จำกัดจำนวนนะครับ โดยที่เราใช้ส่วนเสริมนะครับที่ชื่อว่า Form Limiter ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ทีนี้นะครับถ้าปีนี้เสร็จแล้วปีต่อไปใช้ฟอร์มเดิมนะครับต้องการที่จะให้ กลุ่มใหม่เข้ามาสมัครทำอย่างไรนะครับเราก็แค่นะครับลบกลุ่มเก่าออกนะครับวิธีลบก็แค่คลิกตรงนี้มานะครับ3จุดแล้วก็ลบการตอบกลับทั้งหมดอย่างเงี้ยนะครับตกลงนะครับ จำนวนนี้ก็จะหายไปเสร็จแล้วเราก็มาคลิกเปิดรับคำตอบใหม่นะครับก็จะกลายเป็นนักเรียนของเทอมใหม่หรือว่าเป็นของปีถัดไปอย่างเงี้ยครับเราก็ใช้ฟอร์มเดิมนี่แหละหมุนใช้ไม่ต้องสร้างใหม่นะครับ ส่วนฟอร์มชุมนุมอื่นๆนะครับเราก็ไปสร้างสำเนาเอานะครับ1ฟอร์มต่อ1ชุมนุมนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรามี1ชุมนุมที่สร้างเรียบร้อยแล้วนะครับชุมนุมอื่นๆ นะครับถ้าเราเป็นคนรับผิดชอบสร้างฟอร์มนะครับเราก็มาตรงฟอร์มชุมนุมตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาที่ฟอร์มนะครับ แล้วก็เลือก ทำสำเนานะครับคลิกที่ทำสำเนาอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะได้ฟอร์มที่2ขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับจากชุมนุมคอมพิวเตอร์ เป็นชุมนุมวิทยาศาสตร์ชุมนุมคณิตศาสตร์อะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสำเนาใช่ไหมครับแล้วก็คลิกขวา แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนจากฟอร์มลบสำเนาออกนะครับ ฟอร์มสมัครชุมนุมคอมพิวเตอร์ตรงนี้ก็จะเป็น ฟอร์มชุมนุมภาษาไทยอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ย กดปุ่มตกลงนะครับแค่นี้เราก็จะได้ฟอร์มชุมนุมสมัครภาษาไทยเรียบร้อยนะครับเราก็ไปดำเนินการในวิธีการเดียวกันนะครับก็คือดับเบิลคลิกเข้ามา แล้วก็ไปเปลี่ยนนะครับหัวฟอร์ม ตรงนี้นะครับจากชุมนุมคอมเป็นชุมนุมภาษาไทยนะครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับก็กลายเป็นชุมนุมภาษาไทยละนะครับ ก็ใช้สมัครนะครับก็มากำหนดเหมือนเดิมนะครับมาที่ Form Limiter นะครับ แล้วก็มาที่ Set Limit นะครับ จากนั้นก็มาระบุตัวเลขครับ select number นะครับภาษาไทยจะเอากี่คนก็ระบุลงไปเช่นเอา20คนก็กรอกไว้19อย่างนี้ครับก็กด save แบบนี้เลยนะครับแค่นี้เองนะครับในการสร้างฟอร์ม หรือว่าการสร้างเพื่อจำกัดจำนวนนะครับยังไงก็ไปลองประยุกต์หรือว่าทดลองทำกันดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ